ที่ แปด ค่ะ ปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองค่ะ เรามาถึงแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสาม นะคะ เขาโจทย์บอกว่า โจทย์บอกว่าอะไร รูปเรขาคณิตสามมิตินะคะ ต่อไปนี้เป็นปริซึมหรือไม่ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูกในวงกลมถ้าเป็นปริซึม ให้ระบุชนิด ถ้าไม่เป็นปริซึมให้ระบุเหตุผลด้วยค่ะ นะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ เป็นปริซึมไหม ถ้าเป็นปริซึมสังเกตด้านข้างๆนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมนะ สี่เหลี่ยมนะคะ ด้านข้างๆต้องเป็นสี่เหลี่ยมนะ สังเกตค่ะ อันนี้เราเรียกว่าด้านฐานหรือหน้าตัดนะจ๊ะ ส่วนด้านข้างๆคือตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างที่ครูพูดจริงๆไหมนะคะ ดังนั้นคำตอบคือเป็นค่ะ ถ้าเป็นเรียกว่าอะไรนะ ก่อนอื่นด้านข้างๆเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมที่ครูบอกนะคะ เราเขียนไว้ก่อนเลยว่าปริซึม ปริซึมอะไรเอ่ย ปริซึมฐานเท่าไหร่ นับเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาใหม่คุณนับใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ ปริซึมนะคะ ฐานห้าเหลี่ยม หรือ หรือเรียกว่าปริซึมห้าเหลี่ยมก็ได้ค่ะ ปริซึมห้าเหลี่ยมนะ แบบนี้ค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อที่สองกันค่ะ ด้านข้างทำไมเอ่ย เป็นสี่เหลี่ยมไหมนะ เป็นค่ะ ด้านทุกด้านเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยนะคะ และก็ทำไมเอ่ย เราเรียกว่าถ้าเป็นปุ๊บ ติ๊กไปเลยค่ะ เป็นปริซึมทันทีค่ะ ปริซึมฐานกี่เหลี่ยมจากตรงนี้นะคะ นะ ก็เป็นปริซึมฐานสี่เหลี่ยม หรือที่เรียกว่าปริซึมสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ ไปกันต่อจากข้อที่สามค่ะ เห็นไหม ด้านข้างๆทำไมเอ่ย เป็นรูปสี่เหลี่ยมไหมล่ะ ไม่ใช่นะคะ ดังนั้นคำตอบคือไม่เป็น ไม่เป็นเพราะว่าทำไมเอ่ย หน้าตัดของมันเนี่ยนะคะ ไม่ได้เป็นรูปหลายเหลี่ยมและด้านข้าง ไม่ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ นะ เออ หน้าตัด ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม หน้าตัดไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม และด้านข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมและขนานค่ะ ด้านข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมเนาะ อืม และด้านข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เราไปต่อข้อที่สี่นะจ๊ะ เห็นไหมด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมถูกไหมล่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นไหม เป็นปริซึมไหม ถ้าด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยม คำตอบคือเป็นนะจ๊ะ เป็นนะ เรียกว่าปริซึม ปริซึมฐานอะไรเอ่ย เรียกว่าปริซึมฐานอะไรเอ่ย ปริซึมฐานสามเหลี่ยมหรือปริซึมสามเหลี่ยมก็ได้ อ่ะ เป็นปริซึมสามเหลี่ยมนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เนาะนะคะ ด้านข้างๆนะ ทำไมเอ่ย นะคะ อันเนี้ย นะ คือ จากตรงนี้ถามว่าเป็นปริซึมไหม ถูกไหม อืม ดูจากตรงนี้ค่ะ คือเรื่องของเรื่องจะเป็นปริซึมได้อะ หน้าตัดหรือฐานเนี่ยมันต้องเท่ากัน ด้วยนะคะ ด้วย อย่างเช่นด้านข้อสี่เห็นไหม ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเท่ากัน อันเนี้ยฐานอะไม่เท่ากัน แล้วก็ด้านข้างไม่ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานด้วย คือแบบทุกด้านมันต้องเท่ากันอะ เออ นะคะ อันนี้ตอบว่าไม่เป็นนะ ไม่เป็นเพราะหน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ไม่เท่ากัน หน้าตัดหรือฐานนะคะ หน้าตัดนะ มันจะมีตรงเนี้ยนะคะ หน้าตัดหัวท้ายเนี่ยค่ะนะ หน้าตัด เอ่อ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่เท่ากัน หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่เท่ากัน หน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่เท่ากันนะจ๊ะ และด้านข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนานนะ และด้านข้าง บอกว่าหน้าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ไม่ เอ้ย ขอโทษ ต้องบอกว่าด้านข้างนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่ไม่เท่ากัน อีกรอบนึงนะจ๊ะ หน้า หน้าตัดเป็นรูปนะคะ หน้าตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ไม่เท่ากัน และด้านข้างไม่เป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านขนาน อ่า แบบนี้นะจ๊ะ แบบนี้นะ โอเค นะคะ สรุปนะ ในหน้านี้นะคะ จะเป็นปริซึมได้ ถูกไหม ต้องมี อ่า หน้าตัด ถูกไหมคะ ที่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะ ต้องเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะคะ นะ พื้นที่หน้าตัดหรือฐานอะ และด้านข้างๆนะคะ ก็ต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมด้านขนาน หรือเป็นแบบ อ่า สี่เหลี่ยมด้านขนาน หรือเป็นสี่เหลี่ยมที่ด้านทุกด้านนะคะ นะ อืม เอาใหม่นะ คือด้านข้างๆอะค่ะ ต้องเป็นอะไรเอ่ย เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะ แต่ก็ อ่า จะมีปริซึมนะคะ นะ เนี่ยนะคะ ปริซึมสี่เหลี่ยมก็มีนะ หรือลูกบาศก์อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นปริซึมเหมือนกันนะจ๊ะ เป็นปริซึมเหมือนกัน แต่ด้านทุกด้านนะเป็นสี่เหลี่ยม อ่า จัตุรัสนะคะ นะ โอเคค่ะ ณ ตรงนี้นะ ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้านี้นะ สู้ๆนะ